ตอนนี้กับผมก็ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะครับ นี่ฮะถ้าจริงๆแล้วถ้าน้ำเต็มก็เต็มขึ้นบนนู้นเลยนะครับแต่ตอนนี้น้ำลดมาก ก็ได้ชมทิวทัศน์สวยงามอีกอย่างหนึ่งครับอีกแบบหนึ่งนะฮะก็ตรงนี้ผมอยู่ตรงเกาะตรงกลางเลยนะครับแล้วตอนนี้ได้ยินเสียงนกเพื่อนๆได้ยินเสียงนกไหมได้ยินเสียงนกแล้วก็ได้เสียงคลื่นกระทบเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าธรรมชาตินี่คือสุดๆแล้วเนี่ยสุดๆมากเลยไหมแค่นี้คือแบบโอ้โหมันสุดๆแล้วครับเราได้สู่ธรรมชาติอันแบบบริสุทธิ์นะฮะแล้วก็ได้เสียงน้ำนะฮะ สีเขียว แล้วก็สีฟ้าแล้วก็เสียงนกโอ้โหสุดๆแล้วชีวิตนะฮะ บ้านเราเนี่ยเองนะครับ
อันนี้ก็เป็นทางขึ้นเขื่อนนะครับ ตามผมมาเลยนะครับวิวทิวทัศน์สวยงามมากเลยนะฮะ ไปเรื่อยๆนะครับ ผมยังไม่บอกนะครับที่นี่เป็นอ่างเก็บน้ำหรือเขื่อนอะไรนะฮะ ตามผมมาเรื่อยๆเดี๋ยวค่อยไปบอกให้เพื่อนๆได้ดูก่อนว่าที่นี่คือที่ไหนนะครับเดากันไปนะครับเดากันไปเรื่อยๆก่อนถึงสันเขื่อนนะครับ นี่ทางไปโอ้โหวิวทิวทัศน์ตอนนี้สวยงามมากเลยครับผมฝนอะเพิ่งหยุดตกไปนะดูเมฆดิ เมฆครึ้มเลยนะครับขึ้นและเราขึ้นสันเขื่อนขึ้นมานะครับนี่ฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันความสวยงามของที่นี่ไม่แพ้ที่อื่นเหมือนกันนะครับเป็นเขื่อนเงียบๆที่คนรู้จักแต่อาจจะไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่นะครับ นะฮะ เป็นอ่างนะครับอ่างเก็บน้ำนะฮะนี่อันนี้คือสันเขื่อน นี่เป็นไง วิวทิวทัศน์เป็นไงครับเดี๋ยวผมจะพา FC ลงไปดูบรรยากาศ ข้างล่างว่าเป็นยังไงนะครับนี่ แสงสุดท้ายของวันนี้ก็กำลังจะตกแล้วเป็นไงครับสวยไหมครับตามผมมาเลย
สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่สวยงามอีกที่หนึ่งของเมืองกุยบุรีนะครับวันนี้ FC ขอมานะครับขอมาบอกว่าให้ผม มาดูที่นี่หน่อยนะครับที่นี่สวยงามมากเลยนะครับให้ดูว่าที่นี่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างภูมิทัศน์แล้วก็น้ำขนาดไหนนะครับ นี่ครับ ข้างหน้าผมที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย ข้างหน้าผมนะครับที่ FC เห็นนะครับก็เป็นอ่างเก็บน้ำวังเต็นนะครับนะฮะอยู่ที่ทางเข้าอยู่ที่วัดปงกระสังนะครับเข้ามาเรื่อยๆก็จะมาตามทางเขาเลยนะครับก็จะมาเจออ่างเก็บน้ำก็มีขนาด ปานกลางนะครับไม่ใหญ่มากนะครับพอดีพอดีสุดตอนนี้ระดับน้ำนะครับ FC นะครับระดับน้ำผมให้ดู นี่ ระดับน้ำก็ยังอยู่ข้างล่างอยู่นะครับก็คือน้ำ เราได้เห็นทุ่งเลี้ยงสัตว์ธรรมชาติแบบน้ำลดอีกแล้วนะครับก็คือน้ำยังไม่เยอะเท่านะครับเนี่ยจะเห็นเกาะตรงกลางเลยนะฮะก็คือน้ำยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ยังมีน้ำอยู่นะครับแต่ไม่มากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมพา FC ไปดูบรรยากาศ รอบๆนะครับ ก็สันเขื่อนก็ยาวประมาณสัก1 กิโลนะครับจากที่ผมเห็นด้วยสายตานะครับแต่วิวทิวทัศน์นี่สวยงามมากนะครับส่วนด้านนี้ที่ทางที่ผมขึ้นมาตะกี้นะฮะเนี่ยจะเป็น เกษตรนะครับชาวเกษตรทำไร่ทำสวนอะไรประมาณนี้อยู่ด้านล่างนี้นะครับ นะฮะแต่ภูมิทัศน์นี่คือสวยงามมากเลยโดยเฉพาะตรงด้านหน้าผมเนี่ยฮะ จะเป็นเกาะด้วยเดี๋ยวผมจะพา FC นะครับไปดูเกาะด้านล่างกันนะครับว่าเป็นยังไงครับโอ้ถ้ากางเต็นท์ได้นี่เหมาะมากเลยนะ <laughs> ดูดินะครับตามผมมาเลยนะครับ FC ครับบรรยากาศยามเย็นเป็นไงครับสวยไหมฮะ นี่ เงียบมากเลยแถวนี้นะครับวิวทิวทัศน์นี่โห สวยสุดๆดูเมฆสิครับ เนี่ยพระอาทิตย์อยู่หลังเมฆนะฮะส่วนหลังเมฆตรงนู้นอ่ะฝนตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วล้อมรอบด้วยภูเขานะฮะเนี่ยฮะภูเขาตะนาวศรีของเรานี่เองนะครับ เมืองคีรีนะครับ คีรีขันธ์ กุยบุรีบ้านฉัน <laughs> ก็จะมีตอนนี้นะผมก็จะมีไปอัดเพลงนะครับของ โทนต้นกฐินนะครับเขาทำเพลงให้ผมมา เดี๋ยวให้โทนเป็นคนร้องนะครับเจ้าของเพลงเป็นคนร้องแล้วผมก็จะทำ MV ให้เพื่อนๆรับชมนะครับชื่อเพลง กุยบุรีบ้านฉันนะครับก็เร็วๆนี้นะครับนะฮะก็จะทำแบบง่ายๆเป็นแนวดนตรีกีตาร์อะไรประมาณนี้ครับ นะครับเดี๋ยวลงไปข้างล่างพนัง สันเขื่อนก็จะเป็นหินขนาดใหญ่เต็มเลยนะครับเนี่ยก็เดินก็ระวังหน่อยนะครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะไปตรงกลางด้านนู้นกัน ตอนนี้ผมก็ลงมาข้างล่างแล้วครับดูฟังเสียงคลื่นของน้ำนะฮะ กระทบฝั่งเสียงไพเราะมากเลยนะครับนี่ฮะดู เพื่อนๆ FC ได้ยินเสียงไหมครับ แล้ววิวทิวทัศน์ดูด้านหลังผม โอ้โหสุดๆนะครับผมได้ลงมาอยู่กลางทุ่ง เป็นทุ่งเป็นเกาะนะฮะ แล้วเราก็จะได้ยินเสียงนกด้วยธรรมชาติเสียงนกเสียงน้ำสีเขียวสีเหลืองสีฟ้า นะครับแล้วก็สีส้ม สีแดงลูกลังครบทุกสีนะครับ นะฮะแม่สีครบทุกสีเลยนะครับแล้วดู เดี๋ยวผมจะแพนกล้องนะฮะให้ดูรอบๆเลยนะครับด้านหน้านี้เป็นเกาะนะฮะสวยงามมากเลยครับที่นี่นะฮะแล้วดู พื้นหญ้า เขาสวยงามมากเลยนะครับนะฮะคือระดับน้ำตอนนี้ ลดลงเยอะเลยนะครับก็ได้ภูมิทัศน์อีกอย่างนึงนะครับก็คือ โอ้ด้านหน้านี่น่าไปกางเต็นท์มากเนี่ยเป็นเกาะเลยเป็นเกาะเลยนะครับภูมิทัศน์นี่สวยงามมาก แล้วจะมีเนิน แล้วทางด้านนู้นอ่ะตรงข้ามของฝั่งเกาะเนี่ยก็จะเป็น เลี้ยงวัวนะครับชาวบ้านเลี้ยงวัวกัน นะเหมือนมีกางเต็นท์กันด้วยฝั่งนู้นนะฮะมาตกปลาอะไรกันอย่างนี้หรือเปล่านะฮะและน้ำนี่น่าเล่นมากนะฮะ นี่ถ้า ต้องมาสืบก่อนมีตะกงตะเข้มั้งเปล่าไม่รู้ฮะ ยิ่งดูคลิปพวกต่างชาติเยอะด้วย เนี่ยฮะ มี สาหร่ายมีบัวด้วยนะครับ ดูด้านหลังผมก็เป็นสันเขื่อนนะเห็นไหมครับ เนี่ย ผมลืม ที่แม่นกมันร้องเนี่ยไปว่าตรงนี้มันมีรังครับเดี๋ยวเราเหยียบพิชิบ ลืมไป เหมือนเราเข้าเขตของถิ่นของมันฮะเขาต้องมีรังอยู่ที่นี่เหมือนเราบุกรุกที่เขาฮะ ผมก็ลืมไปเลยเดี๋ยวเผื่อดูดีๆไปเหยียบรังเขาแน่นอนรังเขาอยู่บนเกาะนี้แน่นอน นะครับ เดี๋ยวจะหาให้เพื่อนๆรับชม นะฮะ ต้องดูดีๆ แล้วสีของไข่นก จะสีเหมือนดินมาก นะครับ โอ้สวยงามมากดู ให้ดูรอบๆเป็นไง โอ้โห บรรยากาศนี่คือสุดๆเลยครับนะฮะเราได้สู่ธรรมชาตินะฮะ ตอนนี้โอ้โหอากาศแบบถ้าเต็ม 100% น่ะเป็นล้านเปอร์เซ็นต์เลยความบริสุทธิ์ของอากาศนะครับโอ้โหสุดๆตะนาวศรีนะครับเนี่ยคีรีขันธ์นะฮะ สุดยอดเลย โอ้ ไม่รู้จะพูดบรรยายยังไงแล้วแบบอากาศนี่สุดยอดมากที่ผมไปนะวันนี้อากาศเขาดีมากเลยคือฝนนะเพิ่งหยุดตกหลัง ทาง อะไรปงกระสังนะฮะขี่เข้ามาแล้วฝนเพิ่งหยุดตกแล้วก็อากาศนี่สดชื่นมากเลยครับเหมือนปล่อย อะไรแหละธรรมชาติปล่อยออกซิเจนมาเต็มร้อยเลยฮะ สุดๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะวางกล้องแล้วจะเดินให้เพื่อนๆดูนะครับความมุมกว้างของที่นี่นะครับแต่ต้องดูด้วยว่าเดี๋ยวเหยียบไข่นก นะครับ นะครับ FC นะครับ เมื่อกี้ก่อนผมเข้ามานะครับเขาจะมีตลาดนัด วันศุกร์ตรงวัดปงกระสังนะครับผมก็เลยซื้อ อาหารมารับประทานชมวิวยามเย็นตรงพระอาทิตย์ตกเนี่ยโหบรรยากาศเนี่ยคือสุดยอดมากเลยนะครับ นะฮะโหบรรยากาศคือตอนนี้ดีมากๆนะครับ โหสดชื่นนะฮะแล้วก็ อาหารในตลาดก็อร่อยด้วยนะฮะ วันศุกร์นะครับ ก็ FC นะครับถ้าอยากมา ชมบรรยากาศยามเย็นซื้อของมารับประทานก็วันศุกร์นะครับมาวันศุกร์เลยพอดีวันนี้มาพอดีวันเป๊ะเลยมีตลาดนัดที่วัดปงกระสัง นะฮะ จะหามุมสวยๆมาถ่ายรูปหรือมาพักผ่อนยามเย็นชมบรรยากาศยามเย็นนะครับก็อีกหนึ่งทางเลือกนะครับอ่างเก็บน้ำวังเต็นกุยบุรีนะครับ นะฮะแล้วก็ซื้อของมารับประทานตอนเย็นดู ไม่ได้มีแค่อ่างเก็บน้ำ ยางชุมอย่างเดียวนะครับที่มีความสวยงามครับวังเต็นก็ไม่แพ้กันนะครับอยู่ที่ทางเข้าวัดนะครับปงกระสังนะครับเข้ามาเรื่อยๆก็จะเจอความสวยงามที่นี่นะครับ สุดๆเลยนะครับเพื่อนๆ สุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกดแชร์กดไลค์ผมด้วยนะครับเพื่อสร้างยอดการมองเห็นให้กับ คลิปของผมนะครับเป็นกำลังใจเหมือนเป็นกำลังใจให้ผมนะครับนะไม่ต้อง คือ ไม่ต้องไม่มีอะไรมากมายก็คือแค่ขอให้กดไลค์ผมก็ได้ เอาแบบง่ายๆสุดแล้วมันจะได้ดันฟีดให้ผมให้คนที่เขาไม่เคยมาเห็นความสวยงามของที่นี่ครับเขาได้รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ